สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม สวัสดีทุกคนครับผม มานั่งกวยลูกกวยลูก มื้อนี้อยู่บ้านครับผม บ่ได้ไปไสครับ กะ เลี้ยงลูกครับผม กำลังนอน นอนนอนนอน นอน นอนเลยล่ะเร็ว สวัสดีนอน นี่แหละ หลายคนก็ถามว่า ตาหน่อย ลูกสาวเจ้าคือจั่งเจ้าแท้ว่าซั่น คือคักพี่น้อง ปานเขาไปวาดเอา เทคนิค เทคนิคก็ง่ายๆพี่น้อง ยามเพิ่น ยามเพิ่นอยู่ในท้องก็ เว้านำเพิ่น <laughs> เว้านำเพิ่น ลูบท้องเพิ่น หอมเพิ่น บ่เกี่ยวกับเล่นท่าเล่นท่านั้นท่านี้หรอก ลางคนว่าเฮ็ด ท่าโน้นท่านี้จั่งสิหน้าคือพ่อ อย่าไปเชื่อเด้อพี่น้อง กรรมพันธุ์แบบใดมันก็เป็นแบบนั้นล่ะ คู่เข้าโครงหน้าพ่อแม่เป็นจั่งใดก็สิ ได้แม่ครึ่งหนึ่งได้พ่อครึ่งหนึ่งก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ลางคนว่าเฮ็ดท่าใดว่าซั่น มันบ่แม่นบ่แม่นเฮ็ดท่าใดก็ น้ำ เอ่อ เขาจะว่าน้ำ อิหยังก็ น้ำอสุจิน้ำหยังมันก็ อืม สเปิร์มสเปิร์มอืมสเปิร์มมันก็เข้าไปทุกหม้องแหละ <laughs> นอนบ่นอนดอก ทำท่าไปจั่งซั้นแหละอาบน้ำแล้วครับผมนี่นี่อาบน้ำแล้วมื้อนี้เพิ่นตื่นแต่เช้าแหน่จักหน่อย เนาะ กะมาเว้าเรื่องอืม กะพยายามเว้านำเพิ่น เล่นนำเพิ่นตอนเพิ่นเอ่ออยู่ในท้องอืมก็พยายาม ให้เพิ่นเว้าตอนช่วงเอ่อเจ็ดแปดเดือนก็ เพิ่นก็เริ่มรับรู้แล้วก็ เว้า เว้านำเพิ่น ลางเที่ยก็ เอ่อ หอมเพิ่นจูบเพิ่นก็ธรรมดานั่นล่ะครับผมก็คือยังพี่น้องทั่วๆไปหั่นล่ะ แต่ว่าหน้า เสียพอมันแห้ง <laughs> มันก็เลย เอ่อคือ แต่ว่าก็คือไปทางแพร่ว่าอยู่จักหน่อย ลูกสาว นอนยิ้มอยู่น่ะ เอาเดี๋ยวมาเมือง มาเมืองเพิ่นนอนยิ้ม เครื่องหลับเครื่องตื่นเลยพี่น้อง เอา นึกว่าหลับแล้ว นี่ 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 เสี่ยวจังใดนี่ สิตื่นหรือบ่ตื่น หรือสิเล่นหรือสิหัว ฮะ นอนนอนนอนเร็ว นอนเร็วลูกเร็ว นอนเร็ว เดี๋ยวจังตื่นกินนม นอน บ่ต้องมาเล่นน้ำพ่อ ยิ้มยิ้มยิ้ม นอนเร็ว นอนเร็วครับเร็ว ฮะ เป็นหยัง เป็นหยังปวดฉี่บ่ ฮะคือเฮ็ดปากจั่งซั้น หึ เป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังนี่ปวดฉี่บ่คือเฮ็ดจั่งซั้น หึ เอานอนนอนเดี๋ยวพ่อ พ่อคุยเปให้ ฮะปวดฉี่บ่ อืด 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 ปวดฉี่หรือเป็นหยัง เอานอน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 พ่อคุยเป อืด หลับตาเร็วหลับตา เออหลับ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  หลับ หลับเร็ว เอา หลับเร็ว อย่าไห้เด้ มันจังสิเบเถอะล่ะ ฮะ หืม หืมเบิ่งหยัง เบิ่งหยังอยู่ล่ะ ฮะ หืมนอนเร็วนอนเร็ว นอนนอนนอน บ่เบิ่งแล้วบ่เล่นแล้วได้เวลานอนแล้ว โอ้ เออ อืม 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 อื ม อืม อืม นี่นี่ก็ได้สองเดือนแล้วพี่น้องอืมหน้าก็หน้าตาก็เริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะอืม ช่วงนี้ก็บ่บ่ค่อยบ่ค่อยนอนเท่าใด ยามวันสิบ่ค่อยนอน ก็ ตื่นดู๋แต่ว่าก็นอนเทื่อละชั่วโมงสองชั่วโมงจั่งซี้ก็ตื่นล่ะ เอาเอาเอานอนนอนบัดนี้ ขออภัยนำบ่ได้ใส่เสื้อพี่น้องอยู่ห้อง <laughs> อยู่ห้องก็เลย ถอดเสื้อเลยอืม ก็ เนาะ บ่เหลียวบ่เห็นพุงดอก เดี๋ยวบ่เห็นเอ่อ สามชั้นตาหน่อยดอก ลงพุง ก็เลยบ่ได้ถ่ายเห็นพุงเท่าใด จั่งซี้ล่ะยามแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังหรือเพิ่นอาบน้ำเราก็ต้อง มา มาเบิ่งเพิ่นลางเที่ยก็มาหยอกมาอุ้มนำเพิ่นธรรมดาอืมก็ช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยเพิ่นให้เพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็อยากรีแลกซ์อืม ที่เอาแต่ลูกหลายมันก็เนาะ ก็เบิ่ง ทีวีเบิ่งหยังก็ผ่อนคลายไปนำ ก็คือคือคุณแม่ทั่วไปนั่นล่ะแค่ว่าแฮ่ง เอ่อเลี้ยงลูก อยู่แต่สองคนกับลูกบ่ได้ย่างออกไปไส กับข้าวกับน้ำตาหน่อยก็ ซื้อมา ไว้ถ้าเลาอยากแกงอยากหยังก็ให้เลาเฮ็ดอืม ยามใดตาหน่อยบ่อยู่จั่งซี้ ยามใดตาหน่อยไป ส่งของไปขายของจั่งซี้ เดี๋ยวตาหน่อยเอ่อ สิ้นเดือนหลังจากพาแพรวาไปหาหมอแล้วก็ เอ่อ เฮ็ดธุระเรื่องรถเข้าศูนย์ แต่ตาหน่อยก็สิไป เอ่อรับจ็อบพิเศษอยู่อืม เพราะว่าช่วงนี้มัน มีอิหยังเราก็ต้องไขว่คว้าไปก่อนเนาะ มันมีภาระหลาย ต้อง เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง เฮ็ดทุกอย่างทุกแนวอันใดสิ เอ่อ รับจ้างเล็กๆน้อยๆ เขาเจ้าว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะก็ นี่ล่ะ เริ่มรับแล้ว ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆ ที่เขามาเป็นกำลังใจมาเมืองเนเน่มาเลี้ยงเนเน่ซอย แค่กดไลค์กด แชร์กดติดตามฝากติดตามช่องน้องเนเน่นำเด้อพี่น้องเด้อ น้องเนเน่ น้องเนเน่แม่แพรวา ก็ฝากเขาไปกดติดตามนำ มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้อง ตอนเช้าๆ มา ลางคนก็ถามมา ว่าเฮ็ดจั่งใดแต่หน่อยคือได้ลูกหน้าตาคือกันแท้ <laughs> เฮ็ดท่าใดครับผมบ่มีท่าแหล้วพี่น้องเฮ็ดท่าใดก็ออกถ้าเอ่อ พ่อแม่ก็ต้องคือคือบ่คือทางหนึ่งก็คือทางหนึ่งเนาะ อืมเพราะว่าเป็นสายเลือดของเฮา การสืบพันธุ์ของมนุษย์ก็ธรรมดาทั่วไปครับผม ขอบบุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามกันเนาะ รับแล้ว <laughs> โอเคพี่น้องไปก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม